สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ความจริงถึงจะเปิดเผย เมื่อไหร่ความจริง เมื่อไหร่ความจริงที่ชาวบ้านโดนหลอกลวงเนี่ย เมื่อไหร่ความจริงที่คุณรู้แต่คนอื่นไม่รู้ จะถูกเปิดเผยสักที วันนี้เรามาตั้งหัวข้อนี้ดีกว่า ความจริงที่คุณรู้ แต่ชาวโลกไม่รู้ เมื่อไหร่จะถูกเปิดเผย อ่าความจริงที่คุณรู้แต่ชาวโลกไม่รู้ เมื่อไหร่มันถึงจะถูกเปิดเผย เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ มันมีเดทขึ้นด้วยนะเนี่ย แสดงว่าคนทั่วไปเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะ คนทั่วไปอ่ะ เขารู้เรื่องนี้อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเนี่ยชนะใสๆ ชนะ ชนะใสๆ มานานแล้ว คนทั่วไปรู้เรื่องนี้เนี่ยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณชนะมานานแล้วอ่ะเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาค เกี่ยวกับความลุ่มหลง เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยสักนิดเดียว เนี่ย มัน มันมีชัยชนะเนี่ย เป็นรูป อ่า เหมือน เหมือนอัศวิน อัศวินแซนด์วิช เนี่ย เป็นอัศวินแซน แซนด์วิช อัศวินแซน แซนด์วิชเนี่ย เขาสู้จนเขาได้รับชัยชนะเนี่ย สวมมงกุฎช่อดอกมะกอก แล้วก็ คนส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้แหละ อืม ไอ้คนส่วนใหญ่อะ บอกได้เลยว่าคน คนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนส่วนใหญ่อะ เขารู้เรื่องนี้ เนี่ย รู้ รู้แบบต่างกันด้วยนะ เนี่ย รู้มาก รู้น้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย รู้เรื่องนี้ เหมือนคุณเนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วทางนั้นนะ มันทำตัวเองอะลำบาก ทางนั้นเนี่ย มันทำตัวเองลำบาก แต่มันน่ะสู้ ความที่ว่ามันสู้เว้ย ความที่ว่าตัวมันน่ะ โคตรจะสู้เลย ก็เลยทำให้มีคนน่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ยังเชื่อมันอยู่ คน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เชื่อมัน มีคน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เชื่อ เชื่อในสิ่งที่โกหก เนี่ย มันเป็นความลุ่มหลงนะ มันเป็นอสูรนะ เห็นไหม มันมีความลุ่มหลงอ่ะ มันก็เลย ไพ่ใบนี้หมายถึงความลุ่มหลงนะ เป็นความลุ่มหลงมัวเมา เหมือนเท่าหัวงู เหมือนวัวแก่กินหญ้าอ่อนอ่ะ หมายความว่าคนที่เขาเนี่ย คนที่เขามีสติปัญญานะ เขาก็ไม่เชื่อมันอยู่แล้ว ประกอบกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยลงโทษเขาด้วย แล้วตัวคุณเองอ่ะ มีเสน่ห์ที่มากกว่าทางนั้น ตัวของคุณนะ จะได้รับชัยชนะ และมีเสน่ห์ ตัวคุณน่ะ มีเสน่ห์ ตัวคุณเนี่ยเป็นคน คุณไม่รู้ตัวว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก ความมีเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ย มันทำให้คำพูดของคุณนะ มันดูน่าเชื่อถือ ประกอบกับว่าใบเนี้ยหมายถึงเลขยันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไพ่พระเกศเนี่ย พระเกศดาวพฤหัสเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเลขยันศักดิ์สิทธิ์ ห้าเก้าเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ เลขยัน เลขแห่งการปกป้องคุ้มครอง ทางนั้นได้รับการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทางนั้นได้รับการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประกอบกับว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวมาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้คำพูดของคุณเนี่ยมันดูมันดูน่าเชื่อถืออ่ะ มันดูแล้วแบบเออโอเคกว่าอะไรกว่า ทีนี้เราก็มาดูบทสรุปกันนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยคนทั่วไปอ่ะเขาเชื่อคุณอ่ะมากกว่าทางนั้น แล้วคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คนมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขารู้ความจริง มีคนมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เขารู้ความจริง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือควาย โง่ ตัวคุณก็ต้องระวังด้วยนะ ตัวคุณเนี่ยต้องระมัดระวังตัว ตัวของคุณน่ะต้องระมัดระวังตัวให้มากนะ ทางนั้นน่ะเขาพยายามนินทาเพื่อทำลายคุณ แต่ทำไม่สำเร็จ ทางนั้นเขาจ้องเล่นงานคุณเหมือนกันนะเนี่ยเดทขึ้น เดทไพ่เดทขึ้นสองรอบ ทางนั้นน่ะจบเหแล้ว เนี่ยพ่ายแพ้ มีคน มีคนเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะชื่นชมคุณ ตัวคุณน่ะ เบื่อ คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่าย คุณมีความรู้สึก ไพ่ใบนี้เขาเรียกไพ่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อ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 แบบไม่อยากจะยุ่งแล้วอะไรแบบเนี้ย ไพ่ใบนี้คือความเบื่อหน่าย คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่าย ความสุขของคุณก็คือการนอนพักผ่อน มีคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเชื่อคุณพูด มีคนที่ตั้งเป้านินทาคุณ และเขาอยากจะทำลายคุณด้วยนะ เนี่ยมันเป็นนักฆ่า เป็นรูปนักฆ่านะ นอนรอในเรือ แล้วก็เตรียมอาวุธพร้อม ถ้ามีคนมาลงเรือมันก็ยิง นี่คือต้นไม้วิเศษ นี่คือนักปีนเขานักผจญภัย นี่คือไพ่อำนาจที่มองไม่เห็นเป็นเป็นคนเลี้ยงม้านะ แต่ด้านบนเนี่ยเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เป็นพายุเฮอริเคน เมื่อพายุเฮอริเคนเนี่ยใกล้เข้ามาเนี่ยความตายก็เข้ามาทั้งคนและฝูงม้าก็เดสมอลเล่ นี่คือไพ่แห่งความตาย นี่คือไพ่นายพราน โอ้โห หมายความว่าคนส่วนใหญ่อะไม่มีใครเชื่อมันพูดเลย คนพวกนี้เขาเลยแค้นมาก เพราะว่าเขาพยายามนินทาคุณ พยายามทำลายคุณ แต่มีคนเชื่อ มีคนเชื่อคุณน่ะ มีคนเชื่อคุณน่ะ คนสิบคนนะ เจ็ดคนน่ะเชื่อคุณ อีกสามคนน่ะเชื่อมัน เขาก็เลยแบบพยายามที่จะใส่ร้ายคุณ ทำลายคุณ จ้องเล่นงานคุณ เนี่ยจ้องเล่นงานคุณ แล้วก็พยายามดูคุณอยู่ห่างๆ แต่ตัวคุณเองอ่ะมีความรู้สึกเบื่อ แต่คุณก็รู้นะว่าเรื่องนี้มันจบแล้ว เดทนี่ก็คือทางนั้นน่ะแพ้แล้ว คุณก็แค่ยืนดูเฉยๆ ทางนั้นน่ะมันได้ไพ่เดทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลยไม่ไม่สนใจอะไรแล้วไง เหมือนทางนั้นเนี่ยคิดไม่ดีอ่ะคุณ แต่เขาเป็นเดทน่ะ นั่นก็คือเขาแพ้เหมือนเขาอ่ะพยายามที่จะ เหมือนคนคนนี้หรือคนบุคคลผู้นี้หรือบุคคลกลุ่มนี้เขาพยายามที่จะหาสมาชิกเพิ่ม เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยต้องการหาคนมาเพิ่ม ต้องการหาคนมาเพิ่ม ต้องการสร้าง relationship สร้างความสัมพันธ์อันดีงามกับคนรอบข้าง แต่ตัวคุณน่ะไม่ทำอะไรเลยคุณนอนเฉยๆ เพราะว่าคุณน่ะมีไข่มุกอันมีค่าในมือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเนี่ย มีเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครอง ทางนั้นน่ะเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม คุณก็มีสิทธิ์ถูกกลั่นแกล้ง คุณมีสิทธิ์ถูกกลั่นแกล้ง ทางนั้นเนี่ยพร้อมที่จะโจมตีทุกคนที่เห็นต่าง แต่คุณน่ะจะมีความสุข คุณจะมีความสุข เป็นคนที่มีความสุข happy ending enjoy ทางเนี้ยเขาต้องการที่จะ ต้องการที่จะมีชื่อเสียง เขาใช้สติปัญญา เนี่ยผัวเมียคู่เนี้ย ทั้งผัวทั้งเมียเลย ใช้อาวุธเนี่ยในการโจมตีคุณ ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ ใช้อาวุธในการโจมตีคุณ เขาต้องการที่จะแบบเนี่ยโหชัดเลย มีเดอะสตาร์ เขาต้องการที่จะเป็นคนดัง ต้องการที่จะมีชื่อเสียง ต้องการที่จะมีสมัครพรรคพวกเยอะๆ แต่ไม่มีคนเชื่อถือที่เขาพูดนะ เนี่ย ไพ่สองเหรียญเนี่ยคือข่าวลือ ตัวคุณน่ะ โอ้โห คุณเนี่ยเป็นนักวางแผน คุณเป็นนางเงือกน้อยผู้ ผู้แบบ เงือกก็คือ เงือก <laughs> นางเงือกก็คือนางเงือกอ่ะ คือ คือ คุณเป็น คุณอ่ะเป็นนางเงือกอ่ะ ที่อยู่คนละโลกกับเขาอ่ะ เหมือนคุณอ่ะ จะอยู่บาดาลอ่ะ เออ หมายความว่า คือคุณอ่ะ คือคุณอ่ะ ปล่อยวางให้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นปัญหาทางโลกไป แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย อยากจะทำงานมากกว่า ทางเนี้ยต้องการเงิน ตัวคุณก็ต้องการเงิน เหมือนเขาจะพ่ายแพ้นะ ในขณะที่คุณเนี่ยทรงพลังมากกว่า เนี่ย โดนยิง แต่คุณเนี่ยมีพลัง มาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะคะ เหมือนคุณจะพายเรือหนีพร้อมกับสุนัขอะ ทางเนี้ยเขาพ่ายแพ้นะ แล้วก็ เนี่ย พ่ายแพ้แต่ไม่ยอมแพ้ เออ เหมือนเขาอะพ่ายแพ้แต่เขาไม่ยอมแพ้ แต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนคนพิการนั่งรถเข็นน่ะ เหมือนคนที่นั่งรอความหวัง เขาจะพยายามสู้ และทำทุกอย่างเพื่อ เป็นเดอะสตาร์อยาก มีชื่อเสียง มันเป็นคนที่ใบนี้คือข่าวลือเรื่องโกหกอันนี้คืออยากดัง ในขณะที่คุณเนี่ยคุณทรงพลังอ่ะนี่คือไพ่นางพญาแม่มดนะเหมือนกับ คุณเนี่ยเป็นเหมือนแบบมีพลังในตัวเองมากอ่ะ คุณมีพลังในตัวเองมาก แล้วคุณก็ดู ดูแบบ จริงๆใบเนี้ยมันมันต้องแปลว่าไอ้นี่นะเพราะว่ามันมันเป็นไพ่ Mermaid อะแล้วมันเป็นเก้าถ้วยอะเก้าถ้วยนี่ก็คือ มีคนให้การสนับสนุนคุณเยอะเหมือนกันนะ นั่นก็คือเก้าถ้วยเนี่ยเขาเรียกมีพรรคพวกมากมีกุ้งหอยปูปลาปลาฉลามปลาดาวมันแปลว่ามีคนจำนวนมากอะ มีคนจำนวนมากนะที่ ให้การ เชื่อถือคุณเหมือนคุณอะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากคุณเป็นเจ้าหญิงนางเงือกอะบรรดากุ้งหอยปูปลาตัวเล็กตัวน้อยปลาเล็กปลาใหญ่ปลาฉลามปลาวาฬ เชื่อถือในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแต่ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็พูดกลับไปกลับมาเนี่ยเหมือนกลับกอกอะเนี่ยพูดวนไปวนมาเป็นคนที่แบบพูดจาวนไปวนมาเป็น infinity เลยเหมือนกับว่าพูดจาแถแถแถไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ต้องการผลประโยชน์ด้วยเหมือนคนคนนี้ต้องการผลประโยชน์หมายความว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดเพราะว่าเขาต้องการผลประโยชน์ต้องการให้คนเชื่อถือหิวแสงอยากมีตัวตนทางสังคมและไพ่มันก็บอกชัดนะว่าเนี่ยคือเรื่องเนี้ยคือสองเหรียญน่ะแปลว่าเรื่องโกหก ถ้าสองเหรียญน่ะหมายถึงข่าวลือเรื่องโกหก มีคนเอาเรื่องไม่จริงมาเล่าให้คุณฟัง แต่ไพ่มันขึ้นแนวเนี้ยมันแปลว่าเรื่องโกหกที่เขาพูดเนี่ยนะมันทำให้เขาเนี่ย เป็นทั้งเดทและก็สิบดาบนั่นก็คือว่า สิ่งที่เขาทำนะถึงจะมีคนเชื่อเขานะแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเขาหนีความจริงไม่พ้นเขาจะพ่ายแพ้เขาจะอับอาย แล้วไพ่มันก็บอกฉันอะว่าคนส่วนใหญ่อะไม่เชื่อถือเขาในท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะพ่ายแพ้เขาจะอับอายคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยนะในท้ายที่สุดเลยอะคนมากถึงเก้าสิบเนี่ยอันนี้เป็นไพ่เก้าเหรียญอะในท้ายที่สุดเนี่ยคนมากถึงเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะเชื่อถือในสิ่งที่คุณพูด ในท้ายที่สุดเนี่ยคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อถือในสิ่งที่คุณพูดจะมีคนอยู่แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เชื่อเขา เหมือนกับว่าคนที่เชื่อเขามันก็ยังมีอ่ะแต่มันน้อยมากอ่ะอาจจะแค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่ะอาจจะเหลือแค่นิดเดียวอ่ะเพราะว่าสิบ สิบ สิบเนี่ยก็คือว่าเอาเป็นว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยลุมทำร้ายเขาอ่ะแข่งหมายความว่าสิ่งที่เขาทำนะในอนาคตนะคนร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่เชื่อเขาคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะไม่เชื่อถือจะไม่อะไรเขาเลยมันอาจจะมีหลงมาแค่สองอ่ะอาจจะแค่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอะที่ว่า อาจจะแค่สองเปอร์เซ็นต์ที่ยังเชื่อเขาอ่ะแต่คนเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อถือในสิ่งที่บุคคลผู้นี้ออกมาพูด ซึ่งมันแปลว่าทุกอย่างที่เขาพูดทุกอย่างที่เขาแต่งเรื่องทุกอย่างที่เขาโกหก ทุกการกระทำของเขาเนี่ย ในท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะเจ็บมากเพราะคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยรู้แล้วว่าคนคนนี้แต่งเรื่องเพื่อผลประโยชน์และพูดโกหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ